สบายดีเนาะ มื้อนี้น้องเมย์สิพามางมหอยอยู่นาเนาะ เพราะว่าบ่ได้งมแต่ผู้เดียวเนาะ ไปหาสาวๆเด้อ สาวๆพางมเด้อมื้อนี้เด้อเนาะ กับเสื้ออีหยังนะ
ก็ต้องเสียบูท
ก็ต้อง เสื้อบูทเสื้อผู้เดียวนี่สุดใจเนาะ ไปใส่กระใส่แต่ตัวนี้เนาะ เสื้อคู่ใจน้องเมย์ไปไปงมหอยไปสิได้นำบ่นี่ มื้อนี้รู้สึกแบบว่าจะกินอบหอยสินะ แบบอบแบบเฮาอยู่ไร่อยู่นาสิเด้เฮาก็แบบซอกหอยนาเนาะ
เด้อ
แล้วก็มาเฮ็ดมาอบมาหยังสิเนาะ ไป มา
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เด้เด้เด้อ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวผู้สาวผู้ที่หนึ่งเนาะซื้อยังเด้
ชื่อเกด
ซื้อเกสเกสเกสเด้อเพิ่นสิพามางมหอยแล้วก็อีกผู้หนึ่งเนาะจะนำพายาไปหาเราเนาะเฮามางมกับผู้นี้ก่อนมาหอยจะอยู่แบบไหนได้เด้
อยู่แบบไม่คม
แล้วนี่
ใส่กระพังใส่พวกเจ้า
เออ หอยหลายเนาะ
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้แล้วน้องนะเฮาเออน้องมีพามาเบิ่งไกลๆกันเนาะแล้วมันเราน้องเมย์สิเก็บให้เบิ่งเด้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 เอ้ยนี่เก็บตามนาแบบนี้เนาะ
โดย
มาวันนี้รอบน้องเมย์ได้ป่ะนี่ ไปหาสาวเสื้อแดงก่อนสาวเสื้อแดงนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่ซื้อยังนี่
ชื่อละ
ซื้อลาสาวหลาสาวหลาสิพามางมหอย
หลา
มามา
นี่นี่
ลงนาอ้าว
อยู่จั่งใด โอ้ พวมเคยเห็นหอยตัวเป็นเป็นเนาะ
โดยหอยตัวบักใหญ่อีกยังเป็นเป็นยุงไหมขยิบขยิบคู่เฮาอีใส่เฮ้
มาสิสิ
นี่เนาะงมเรื่อยๆเด้อก็เจ้าว่าอยู่หนาก็เจ้านี่มีหลายนี่
มันไม่กินต้นเขาเลยอะ
นี่ โอ้มันกินต้น
โอ้ มันอยู่แบบแคบเนาะ
มันอยู่น้ำแคบทางหน้า
อืม
อืม อยู่แคบนะ
เอาง่ายเนาะฝนสอบปุ๊บเราก็มางมห้วยเลยเนาะ
ไม่เถอะ
ชอบไปเรื่อยๆเด้อปิ้งบ่แม่นเนาะ
อุ้ย บ่ตกใจหรอมันบ่มี
บ่ตกใจดอกมันบ่มีเลยนะว่าผู้น่ะป้าได้ปากกะลายนี่เฮาจะเต็มคู่เลยบ่มื้อนี้ได้บ่เต็มคู่พวกเจ้าว่ะได้อยู่บ่มื้อนี้
ได้ไม่
ได้อยู่เลยหอยเข้าเนาะหอยปากกว้างแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันโอ้หอยจอยจีเว้ย <laughs> พูดน่ะปะทุปะทุสามสิเก็บเก็บแน่เก็บแน่ ຄັກເວີຍ ເຄີຍໄປງົມຫອຍຫີນມາ ຫອຍຫີນນີ້ ຫອຍຫີນນີ້ ຫອຍຫີນจะอยู่แบบอยู่ก้นหินเนาะ อันนี้เรามางม
แม่อุตุนามาตาม
อยู่ตามเข้า
โอ้ถ่ายตอนไตไกลๆเลยเพิ่นว่า
เอาบัดนี้
ไปน้องเมย์ไปเบิ่ง สาวสาวพางมหอย
นี่
สาวนี่ค่ะอาสะ
ตัวเป็นๆตอนมันไต สาทองลูกแม่บ่แม่นเนาะ โอ้ย
อู้ตอนไตเป็นๆเลยเนาะ
เลยจุ่มกันอยู่นี่หมดเลย ออกมาแม่
อืม
เจ้าหอย เจ้าหอย เจ้าคือมีหลายแท้เจ้าหอย เนาะ เจ้าหอย โอ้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 ดูด นี่
มันจับเด้
เนาะ โอ้คัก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  พี่น่ะ โอ้ ได้ไล่บ่
นี่หน่วยตรงใหญ่เออหน่วยของใหญ่นึง
คุณน่ะป้าเป็นกำเป็นกำซ้ำสิกินท่านผู้ชมเอ้ย มาเด้อ บ้านนางมีอุดมสมบูรณ์เนาะ คุณน่ะ สะอ่อนเด้อุดมสมบูรณ์เออเออ น้ำกับปากตี อุดมสมบูรณ์อยากกินปลาก็ได้กินอยากกินหอยก็ได้กินเนาะ นี่เขี้ยวงามหนาเด้อนี่ นี่เก็บหอยได้แล้วเนาะ ไปไปอบบัดนี้ อบหอยอบหอย ได้แล้วเนาะไปอบบัดนี้เฮา
ไปจะเก็บ
เฮ้ยมาเก็บบ่
เนียน
โอ้ย
ผักกะแยงก็มีความอุดมสมบูรณ์เด้ข้าง
นี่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 
ผักกะแยง
นี่ก็มีเนาะ
เดี๋ยวน้องเมย์เห็นบ่ผักกะแยงค่ะ
เดี๋ยววางแล้วไว้นี่ก่อน โดยบ่เดียว นี่เอานี่ก่อน
โอ้มันจูบดินใบเนาะ
โดยเอ้ย
มันมีหน่วยหนึง
สิเนาะ
อันนี้เห็นบ่
เอาแล้ว
บ่
ถามผักกะแยงน่ะ
ผักขะแยงผักขะแยง
นี่ บ่เห็น
ผักขะแยง
อันนี้ดี
โอ้โอ้ ก็เจ้าน้องไม่คิดว่าก้อนหินหู เอ้ยเอ้ยปลาตัวบักใหญ่ ว้าตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ ผิดลึกแท้
หอยปากกว้างเนาะเขาเอิ้นเนาะ
ๆโดย ต้องล้างให้สะอาดสะอาดเด้อ ล้างสะอาดแล้วก็ เฮ็ดหยังกินจึงว่ากันใหม่เนาะ
เฮ็ดอบเอานะอยากอบ
อ้าเอียน งู
โอ้เอียนบ่ เออเอียน
เอียนกับปลาน้องนาจับเป็นบ่
บ่กล้าจับ
จับโลด
น้องเมย์จับติ ตัวใหญ่เป็นใหญ่เลย
อ่าล้างต่อเนาะ แมว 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 น่ะสายตาอืม น่ะ ไก่งวงก็มีเนาะอุดมสมบูรณ์เด้อ ตัวยังก็มี เป็ดก็มี เป็ดไล่ปะไล่นี่น้องเมย์ อืมนี่ปะอืม กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก งา แมว อืม เฮา ก็มีใบขี้หูดหัวสีไข่ หัวผักเทียม
หัวเกลือ
โดยเกลือแป้งนัวนะ นี่ แล้วก็ เตรียมค้างหม้อไปนี่ อืม หอมขนาด เนี่ย มาเบิ่งปลาแดกเนาะเป็นให้เอ้า น้องนากับน้องเมย์คนละให้อะกับเฮือน
เอามาจากบักหุ่งเนาะ
เออ เอาเมย์ ว้าขอบใจ มาเยอะแต่ข้องเหือนเนาะมาเป็นให้เนาะก็เจ้าก็พี่นะพี่นะ อืมเนี่ย ใส่เครื่องเรียบร้อยเนาะ ถ้าไฟอันนั้น แห้งขึ้นจักหน่อยละกะ ฝดบัวๆได้ป่ะนั่น อบหอยอบหอย อบหอย บัวแล้วนี่ หอมแท้หอมบ่า คนเอ้าให้สุกๆเนาะ อืมหอมไปเลยนะ จ้ะ หอยบำลุ่มเลย ใหญ่มาก อืม สุกๆเลย พาไปเบิ่งแจ่วเนาะว่าผู้ใดมักจูบกินสดเลยก็ได้มักจิ้มกินสดเลยก็ได้หรือว่ามักจำแจ่วก็ได้เนาะ แจ่วส้มไผมักจำก็จำได้เด้อ เออ อืม
อืมหอมขนาด
นี่ อย่างไงเนาะ ได้วันนี้กลับนาเหมือนเดิมเฮา
กินอยู่นาบ่
เด้อ
ไป ถ้าที่ถ่ายถูกไหมฮะสามคนค่ะ
อื ม
อยู่หันอยู่หน้า
อืม เฮ็ดบาดนี่ คุยแจวเลยพุ่นน่ะ ป้าโทษต่อ สะใจเนาะ นี่ ห้องตบกัน เขาสื่อสารกันเข้าใจนะ อืม เข้าใจเลย เอาอะไรบ้าง อย่างเนาะ ป้าโถหนัวแซ่บขนาด
ไหนนะ
เอาวัน ไข่กับตาออกไอเด้อสิเมาเด้อ
วันเดียว
เดี๋ยวกินไปแล้วบ่ห่วงกลับเด้อ มาไวๆ
มากิน
เร็วๆเร็วๆ
อืมจะแซ่บขนาดบอกรสชาติในตี้สาว
นัวแซ่บหอมอันหัวสิไข่
กดรถ
แจ่วกับแจ่วขิงเนาะ อืม
ไอ้วะ ดีแคมทางเนาะ
ๆอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นว่า
โอ้มีไข่ทุกตัวเนาะ โอ้ย ลองบ่เฮา
ไก่เอาให้ไก่กินแหน่
ไก่กินไข่เอ้า เราบ่กินเราเรายันเมา
<laughs>
บรรยากาศยามแลงอะสิแหละ หาปูหาปลากินปูกินปลาเนาะ อ่ะน้องนามาติ
ไม่เอาอีก
นะโอ้ตัวใหญ่ขนาดเลย ตัวใหญ่แบบนี้ก็กินได้เนาะ
ໄດ້
ตัวใหญ่แบบนี้ก็กินได้
ຢ່າລືມເອົາໄຂ່ມັນອອກເດີ້ ມັນຊິເມົາຄືເບຍ
โอ้กินเมาคือเบียร์บ่นี่โอ้ใหญ่โพดเนาะกินบ่ออกอืมเดี๋ยวเดี๋ยวขนาดแซ่บเด้อมันน่าเฮ็ดกินเองเนาะแซ่บเด้อแบบนี้เนาะเคยกินแต่แบบจ้ำแจ่ว
มันนี่แซ่บอยู่บ่มันมันบ่คาวเนาะดับคาวไปหมดเลย
ตำเข้ากันเลย
อืม
หน้าอยู่ไสก็มีไก่น่ะ
เมนูต่อไป ปิ้งไก่
เด็กไก่น้อย
กินแต่ไก่น้อยเนาะ ปล่อยให้ใหญ่ก่อนซะ ไก่ตีกัน
อ่ะ ขอตัวกินก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ มักก็กดไลค์กดแชร์พวกเราเด้อ หอย บ๊ายบาย ไปแล้ว
เป็นจั่งใด ใจถึกตัวหมดบ่
เอาตัวเบิด เอาตัวเบิดเอาปนกัน